สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีอยู่ที่สวนหลังบ้านค่ะพอดีคุณแม่มาช่วยเก็บ มะระนะคะเป็นมะระขี้นกนะคะทำไมถึงเรียกว่ามะระขี้นกนะคะจริงๆนกเขาชอบทานค่ะทานมะระที่เขาสุกแล้วนะคะดูสิคะเมล็ดเขาก็จะมีเป็นสีแดงนะคะพี่ตีว่าน่าจะไม่แน่ใจว่ารสชาติเขาจะออกรสชาติแบบไหนนะจะขมหรือเปล่าขมเหมือนใบเหมือนยอดของเขาหรือเปล่านะคะแต่ว่านกเขาชอบทานนะคะหลังจากที่เขาทานเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะ ขี้ลงมาบริเวณจุดทั่วไปบริเวณพื้นที่บ้านหรือหลังสวนหรือว่าในป่านะคะ เมื่อ หล่นลงที่ดินนะคะดินมีความชื้นนะคะมะระก็จะเกิดเป็นต้นเป็นพุ่มขึ้นมาเหมือนเช่นบริเวณด้านหลังของพี่ตีนี้นะคะเป็นพุ่มที่เกิดขึ้นเองเลยนะคะพี่ตีก็เชื่อว่าด้านหลังของพี่ตีนี้เขาก็น่าจะเกิดขึ้นเองด้วย เช่นกันนะคะน่าจะเกิดจากนกนะคะซึ่งจริงๆมะระจะมีอีก อีกชนิดหนึ่งนะคะยอดเขาจะใหญ่แล้วก็ใบใหญ่นะคะแล้วก็ดูน่าทานกว่านะคะแต่ว่าความขมของเขาไม่ไม่เหมือนกับมะระขี้นกที่พี่ตีกำลังเก็บอยู่นี่นะคะคุณแม่ของพี่ตีเขาชอบทานนะคะเพราะว่ายอดของเขาจะมีความขมกว่านะคะแล้วก็วันนี้คุณแม่เขาก็จะมีเมนูซุปมะเขือเนาะเป็นน้ำพริกนะคะ ซึ่งคุณแม่ก็เน้นย้ำอยู่ว่าให้เก็บมะระขี้นกมาให้หน่อยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามาเก็บมะระแล้วก็จะพูดถึงสรรพคุณแล้วก็ประโยชน์ของมะระขี้นกว่าเป็นยังไงซึ่งสรรพคุณและประโยชน์เนี่ย ดีมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นโรคกระเพาะเป็นมะเร็งนะคะหรือไม่ก็เป็น ส่วนในเรื่องของป้องกันความดันเบาหวานนะคะช่วยได้นะคะเดี๋ยวพี่ตีจะพาไปดูใกล้ๆแล้วก็ช่วยกันเก็บนะคะแล้วก็พูดถึงสรรพคุณที่ มีความ ที่ดีมากๆนะคะเดี๋ยวเราไปช่วยกันเก็บกันดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ มีดอกด้วยนะคะ ก็สำหรับในเรื่องของสรรพคุณมะระขี้นกนะคะ มะระขี้นกนี้นะคะจะมีสรรพคุณทางยาที่ดีมากๆเลยนะคะแล้วเป็นประโยชน์มากๆนะคะโดยเฉพาะใครที่ชอบทานนะคะมะระขี้นกนะคะจะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะ ชะลอความแก่ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะช่วยเสริมภูมิต้านทานโรคได้ด้วยนะคะ ช่วยต้านและป้องกันการเกิดโรคมะเร็งค่ะโดยเฉพาะผลนะคะใครที่ชอบทานนะคะตอนนี้มะระของพี่ตีที่สวนหลังบ้านเขายังไม่มีผลนะคะแต่ว่าก็เริ่มจะมีดอกแล้วนะคะบางจุดก็เดี๋ยวพี่ตีก็จะดูก่อนนะคะว่ามีผลแก่แล้วหรือยังนะคะแล้วก็คงจะดูไปถึงจุดตรงนู้นนะคะเยอะมากเลยนะคะตรงนี้นะคะเพราะว่าเขาเกิดขึ้นเองตามตามธรรมชาตินะคะ สรรพคุณอย่างอื่นนะคะเป็นการป้องกันนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการยับยั้งเชื้อ HIV นะคะโดยเฉพาะผลเนี่ยสรรพคุณจะเยอะมากๆเลยนะคะช่วยรักษาหอบหืดค่ะป้องกัน ในส่วนของผนังหลอดเลือดนะคะ แล้วก็ช่วยบำรุงรักษาโรคเบาหวานนะคะโดยเฉพาะใครที่เป็นโรคเบาหวานเนี่ยช่วยได้เลยนะคะหามาทานนะคะหรือปลูกทิ้งไว้ที่สวนหลังบ้านนะคะไม่ต้องดูแลอะไรมากนะคะดูสิในสวนของพี่ตีเนี่ยเขาจะไม่มีไม่มีแมงเลยนะพวกแมลงพวกหนอนไม่มีขึ้นเลยนะคะมะระเขาก็จะมีกลิ่นเฉพาะของเขาเองนะคะ ยอดของเขาก็ มีความสดสวยด้วยนะคะน่าทานนะคะ ค่ะนอกจากนั้นนะคะ มะระขี้นกเนี่ยยังช่วยในเรื่องของอ่าลดความดันโลหิตค่ะ ช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารนะคะ มีนาคุณแม่พี่ตีถึงชอบทานมากเลยเวลาเขาทาน อ่าพวก แจวน้ำพริกอะไรพวกนี้นะคะโดยเฉพาะมื้อนี้ก็คือจะทำเมนูซุปมะเขือนะคะก็จะช่วยให้คุณแม่ทานอาหารได้เยอะ ขึ้นนะคะ นอกจากนั้นนะคะมะระขี้นกนะคะช่วยในเรื่องของการเจริญอาหารได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะมีสารที่มีรสขมนะคะช่วยกระตุ้นน้ำน้ำย่อยนะคะ ทำให้ในระหว่างที่เราทานเนี่ยน้ำย่อยก็จะมีมากขึ้นทำให้รับประทานอาหารได้อร่อยมากขึ้นอีกนะคะ มีนาคุณแม่พี่ตีถึงชอบทานนะคะนอกจากนี้นะคะช่วยในเรื่องของการแก้ไอเรื้อรังนะคะ แก้เสมหะนะคะ ลดอาการปากเปื่อยปากเป็นขุยนะคะ ช่วยแก้อาการปวดฟันนะคะโดยใช้รากนะคะรากของมะระขี้นกนะคะ นำมาต้มนะคะประมาณสามสิบกรัมนะคะต้มดื่มนะคะช่วยในเรื่องของอ่าลดอาการปวดฟันได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนี้นะคะสรรพคุณอื่นๆก็จะมีอีกเยอะเลยนะคะโดยเฉพาะใบนะคะช่วย เรื่องของการลดอาการจุกเสียดแน่นท้องได้ด้วยในเรื่องของการขับถ่ายนะคะช่วยได้ดีเลยนะคะค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะพี่ตีก็พามาเที่ยวสวนหลังบ้านนะคะมาเก็บมะระขี้นกนะคะแล้วก็มาดูลักษณะว่าความต่างของมะระขี้นกกับมะระอีกชนิดหนึ่งต่างกันยังไงนะคะมะระขี้นกเนี่ยคะเขาจะเป็นใบขนาดเล็กนะคะแล้วก็ยอดเขาก็จะมีความเล็กกว่านะคะแต่ลดกว่านะคะ ค่ะก็หวังว่าใครคงจะชอบคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะคะพี่ตีก็ฝากกดติดตามนะคะกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่พี่ตีจะอัปโหลดให้ดูอยู่เรื่อยๆขอบคุณมากนะคะที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะสวัสดีค่ะ